ไปกู
นี่อยู่ได้เลยเบิด
ลุกเลยลุกเลย เออมึงลองลุกไปลองลุก เฮ้ย ลองเดี๋ยวไปลองลุกเลยวะ
มึงพี่กูได้วะ
เพราะอะไรเนี่ย
อ่า
สนใจตาเล่นบ้า
บอกได้เจ๊
ลุกต่อ
ลองมันลองอันนี้เอ้ยลูกไล่มาด้วยละ
เล่ เออเนี่ย เก่งไปดันไม่รู้ดัน
ถ่ายถ่ายถ่ายก่อนมันถ่ายมาแล้ว
ดันไม่
โอ้ย ยัง
เออเอาละเอาละมันเจ็บ
เดี๋ยวเราไปไปลูกอีกเข้าไหม
สำลีเดี๋ยวเอาไปลูก
พี่กูพี่กูพี่กูขึ้นแล้วลูกมันดึงยัด มึงใช่ชื่ออะไรขนาด
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
เย็บหัวทำไม
เจ็บเหรอมึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปมันเอาออกเอง
โอ้ถ้าเป็นมึงออกออกได้ป่ะ
บอกเลย
แต่กูยังถือ
มันบอกมันว่างละ
อ๋อเองมึงว่างเองบอก
เออลองเองแต่ว่าไม่ให้ก่อนกู แน่แน่ ใจ
เชื่อดีวะ
ถึงมึง
ดีละจบตีเอ๋มากเป็นเรื่องที่
ไหนไปเฮ้ยเอาของอีก ไปอีก
โอ้คือ
โอ้ งานอ้วนท่าสี
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แองกี้เบิร์ด อะไรไม่มีการแก้หรอก
เฮ้ย
เอามึงออกเอ้าขับไปสิเหรอ
ลุกขึ้นเองลุกขึ้น
ดึงดึงดึงไม่กว่าดึงไม่กว่าดึงไม่กว่า
ตกให้ตกมา